ปู่ ปู่กับย่า ประดิษฐาน อ่ะ
ยี่ห้อโพต้องบอกว่าพวกเธอเอาของฉันมาบวงสรวงทำไม
การรำถวายเสียงด้วยทำนองขอนแก่น
ทั่วแดนแฟนทั่วลา เมตตาซอยเพราะมีหวัง เป็นพลังเป็นแรงหนุนขอพระคุณอีกจากครั้ง เชียร์ให้ดังมีคนยองบ่ลืมคุณยังจำชื่อ ความเคารพนับถือ ยกใส่หัวย่อใส่เก่า ยุกีลาบอพยอง ขออวยพรให้พี่น้อง เป็นของฝากสนองหา อย่าได้มีความทุกข์สิ่งบ่ดีอย่ามาไกล ให้เจ้ารวยเงินล้านเป็นเศรษฐีคนใด สา สาธุพรเทวดา เพ็ญพกาเอ้ยปากแล้วให้สม ดามดัง ใจ คิดสิ่งใดขอให้ได้ สมดัง มโนปอง พี่น้องเฮาให้สาธุลา เอาพรไว้ สำหรับใน วันนี้บนเวทีแสนคุ้ม ค่า สาวยุกีเพ็ญผกา กราบขอบคุณทุกทุกท่าน ด้วยรอยยิ้ม มอบส่งแฟน พี่น้องเอ๋ย
สาธุ สาธุ สาธุ
ยายปุ๋ยฟังหลานไห้ อั่น ร้องเพลงไห้บัดนี้ ม่วนหลาย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยายไห้ ว่าแม่ตุแม่ ยายเฒ่า เห็นหลานร้องเพลง บ่รู้ว่ามีหลานผู้งาม ไห้
เออ
มันไปโอ๋เลาแหน่
ก็บอกแล้วมันงามได้แม่แม่มันงามได้หน้าแม่ผู้ให้ก็ดอก
ตาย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 
หน้ามีแต่ผู้งามงามหน้ามันต้องงามเลย
เอิดไล่สวดให้เนี่ยสิถ่ายรูป มันถ่ายรูป
สวัสดีค่ะแอดมินเอิร์ธค่ะ แอดมินน้องลูกเอิร์ธค่ะ
แม่สวัสดีค่ะแม่
มาเด้อบัดนี้
สวัยร่วมกัน ตั้งจิตอธิษฐานได้ขอพรมาเด้อ สาธุสาธุสาธุสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ขอนอบน้อมเทวบุตรเทวดาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ผู้ข้าได้เชิญมาเป็นสักขีพยานในการสักการะวันทาแก้บนบารมีขอพรบารมีของน้องยูกิเพ็ญผกาให้ต้องคำในเข้าครั้งนี้เสด็จกลับสู่สวงสวรรค์นิมานบนเมืองบาดาลให้เหลือไว้ตั้งแต่พรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ลูกแก่หลานลูกหลานเจริญลาเครื่องสักการะเพื่อเป็นของมงคลเป็นทิพโอสถเป็นมโหสถเป็นวันเป็นยาสาธุสาธุเสสังมังคารายาจามะเสสังมังคารายาจามะเสสังมังคารายาจามะเครื่องสักการะทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เป็นทิพโอสถเป็นมโหสถเป็นหวานเป็นยาให้ลูกให้หลานได้ดื่มได้กินได้รับประทานแล้วบังเกิดโชคบังเกิดชัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประกอบสัมมาอาชีพจริงหนึ่งประการใดหาบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้หาบ่พอสิมีก็ขอให้มีหาบ่พอสิขึ้นก็ขอให้ขึ้นให้เงินคำแก้วไหลเก่าเก่าเก่าขั้วอย่าได้ขาดสายดังสายน้ำสายท่าล่าว่าจะเป็นเอกก็ข้าเทิน
สาธุ
ให้ให้อย่างเห็นเขางามร้องเพลงม่วนให้วันนี้
เก็บได้เลยบ่นี่
ได้เลย
อันบักลาโอ้ยายเฒ่าเนี่ย
สาธุอ่ะ
เฮง
มันมา
ยายปูดีใจ
เฮงปังปัง
เฮงๆปังๆไหลมาเทมา
ร้านให้ให้
เดี๋ยวเด้อกระเป๋าเงินเต็มกระเป๋าแล้ว
สาธุสาธุ
เต็มกระเป๋าแล้วบ่
ยังถ่ายรูปเป็นบ่ อย่าเป่าว่างเด้อเอ็ด
ดีใจว่าร้านร้องเพลงม่วนให้เบิ่งน่ะตื้นตันหลาย
อืม มาถ่ายร่วมเลยปะ
เอาซะ ถ่ายรวมเลย จบจบ
อยู่ถ่ายรูปกันปะ นะ บ่ไหวเก่ง บ่ไหวเจอกัน ถ่ายพุ่นก็ได้
เหยียบบนพรมเลยมันจะได้สวยภาพน่ะไม่ต้องเก็บพรมน่ะ
น้องก้าว โอ้ยน้องก้าวถ่ายอย่างนี้อยู่ถ่ายเต้ากู มาพี่เข้ากัน
อยู่วงกลมมาเลยมันจะได้ภาพมันสวย
เอายืนวงกลมดีกว่า
เป็นอลาดินเหรอจ๊ะ
อะไรมีไหมเหรอ
เป็น เป็นอลาดินเหรอจ๊ะ
ในเฟซเราก็แอดกันเหรอ แท็กไปเลยเด้อ คนไหนมีกล่องงาม
ว่าของผมกับว่างามเดี๋ยว เอาเขาเพิ่นกัน
อยู่ได้ไปปะ ถ่ายได้ไป พ่อกับแม่บ้านได้ลูกเลยมา
เออลูกลูกได้ไป
พ่อมาแม่ ลูกได้ปะ
เออ แอปเฟียดนี่เดี๋ยว
มาเลย
มามาไทย
เอาฮะเอา
ไปเป็นคนเดียว เปิดแอร์ไว้อยุ่นนะคะ ต้องหันอีกล่างมันได้ยินเสียงก่อน พี่เปิดกับพี่บิ๊กได้ไป เอาไป ไม่เป็นไรถ่ายเลยเดี๋ยวพี่เอิร์ธไปถ่ายให้ มา
จะไปถ่ายที่ไหน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวหน้านี่เอง เอาไม่ได้ไปพูดแล้วป่ะ
น้องไหวแล้ว
บ่ไหว
แต่ว่ามันเมินนะลูก
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยว
นอนพัก พักผ่อนหน่อย
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
เออ พักไปละ แท็กกันรถ
นะ สาธุสาธุนะคะ
เจอกันเนี่ยนะ
โอเคค่ะสวัสดีนะคะ
อันนั้นเขาเจ็บ